สวัสดีค่ะ วันนี้เดียจะมารีวิวสกุชชี่ทำเองล็อตที่ สิบเอ็ด นะ ถ้าใครสนใจแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ งั้นเรามาดูชิ้นแรกพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสกุชชี่ยู Facebook นะคะ มันเป็นคนละชิ้นนะคะกับล็อตที่ สิบ นะ นี่นะคะ น่ารักนุ่ม slow ค่ะ ต่อไปเป็นสกุชชี่ YouTube ค่ะ YouTube จะมีเสียงลมนะคะ นุ่ม slow นะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่ vivavideo นะคะ อันนี้นุ่มมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่มินิปังซิกแพคนะคะ จะมีพวงกุญแจแบบนี้ให้ด้วยนะคะ จะมีสองสีนะคะ เป็นสีอ่อนกับสีเข้มนะคะ นุ่ม slow นะ ใครสนใจแอดไลน์มาสอบถามราคาก่อนได้นะคะ slow นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่พิซซ่านะคะ จะมีสองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบรสเผ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นรสหวานนะคะ รสเผ็ดก็จะเป็นเหมือนพริกเผานะคะ ตรงนี้ น่ากินมากเลยนะคะ คือเหมือนจริงอะ แล้วก็จะมีสายห้อยแบบนี้ให้นะคะ นุ่มสโลนะคะ สนใจแอดไลน์มาถามราคาก่อนได้นะคะ ไปจะเป็นพวกปังแผ่นนะคะ ห้าสีห้ารสนะคะ อันนี้จะเป็นรสกล้วยนะคะ เป็นสีเหลืองนะ รสกล้วยก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ชิ้นหนามากเลยนะคะ รสสตรอเบอรี่ค่ะ สีขาวก็จะเป็นรสนมนะคะ กาแฟค่ะ กาแฟจะสโลว์กว่าพวกนี้นะคะ สีสุดท้ายก็จะเป็นสีเขียวรสเมลอนนะคะ ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่นะคะตัวนี้ นี่นะคะ ก็จะมีครบทั้งห้าสีเลยนะคะ สีเหลือง สีชมพู สีขาว สี กาแฟ แล้วก็สีเขียวนะคะ ปังหนอนภูนินะคะ มีหน้าแมวกับหน้าแพนด้านะคะ เดี๋ยวจะบีบหน้าแมวให้ดูก่อนนะคะ ขนาดเท่ามือนะคะ กำลังพอดีเลยนะคะ น่ารักมากเลย สโลว์มากๆด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหน้าแพนด้านะคะ คือความสโลว์เท่าๆกันเลยนะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าใครจะชอบหน้าแพนด้าหรือว่าหน้าแมวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เดียไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย